ตรวจพบข้อมูลว่าเอาเฉพาะช่วงเวลานะไล่ตั้งแต่ปี หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด เนี่ยห้าปีนี้จนถึงปัจจุบันมียอดเงินจากบัญชีธนาคารของวัดไร่ขิงถูกโอนออกไป ไปยังบัญชีธนาคารส่วนตัวของเจ้าคุณแย้มหลายครั้งแล้วมูลค่าเงินรวมกันสูงกว่าสามร้อยล้านบาทฮะโอ้โห เฉพาะห้าปีนี้นะฮะ
ไม่เข้าใจอ่ะ
สามร้อยล้าน
คือแทงแล้วก็เสียหมดเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ก็มันต้องเป็นแบบนั้นนะพี่ต้น
อืม
เวลาเอาเงินใส่เข้าไปเนี่ยไม่มีใครรวยจากการพนันอยู่แล้ว
หรือหรืออาจจะได้แต่ว่าอยากได้มากกว่า
ยิ่งเวลาได้ยิ่งเล่นอีกไง
ก็ยิ่งอ๋อก็เลยกลายเป็นเสียเป็นเสียเป็นเสีย
เออ
และยิ่งพอมันไม่ใช่เงินเราอ่ะพี่ต้น
โอ๊ยสบายดิเป
อืม
โอ้โห เล่นไปเลย
แล้วในช่วงที่ผ่านมามันทำให้เราสามารถคาดคะเนอะไรต่อได้รู้ไหมฮะห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยสามร้อยล้านแปลว่าในช่วงห้าปีที่ยักยอกมาสามร้อยล้านแล้วคนที่เกี่ยวข้องกับการบริหารเงินในวัดเนี่ยอาจจะไม่ได้สังเกตถึงความผิดปกติแปลว่ายอดเงินจริงๆในบัญชีของวัดไร่ขิง
ฮะ อืม
อืม
มันจะมหาศาลขนาดไหนยักย้ายถ่ายเทไปห้าปี
อืม
อืม
สามร้อยล้านปีปีหนึ่งตกเท่าไหร่ล่ะโอ้โหหลายสิบล้านอะ
ขนาดแค่เงินในกระเป๋าเราหายไปร้อยเดียวเรายังรู้
เรายังรู้เลย
ห้าบาทก็รู้
เออแต่อันนี้คือสามร้อยล้านเอาแล้วตัวเลขห้าร้อยล้านมาจากไหนตัวเลขห้าร้อยล้านนี้เกิดจากสามร้อยล้านที่ยักยอกบัญชีของวัดไร่ขิงไปเข้าบัญชีส่วนตัวบวกกับอีกประมาณสองร้อยล้านที่ไปหยิบยืมพระผู้ใหญ่ที่เป็นพรรคพวกกัน
โอ้
ไอ้นี่แหละที่น่าสนใจพี่ต้น
อ๋อ เออแปลกก็ทำได้
อืม
เออ
ด้วยเหรอฮะ
คือพระวัดอื่นน่ะไม่ว่าท่านจะเล่นพนันหรือไม่เล่นพนันอันนี้เราไม่รู้แต่ท่านมีสิทธิ์เอาเงินที่ได้จากการทำบุญของประชาชนมาเป็นบัญชีของวัดเนี่ยไปปล่อยให้เพื่อนจากต่างวัดยืมได้ด้วยเหรอ
ยืม
เดี๋ยวนะให้ยืมหรือปล่อยกู้
อ้าวเขาบอกว่าเขายืม
ยืม
ยืมนะ
ยืมฮะ
เขายืมยืม
โอ้
เหรอ
พระเพื่อนวัดอื่นมาสองร้อยล้านบาทก็เลยรวมมูลค่าเนี่ยสองจุดรวมกันนะครับของวัดไร่ขิงเองกับที่ไปยืมพระวัดอื่นมาทั้งหมดห้าร้อยล้านบาทแล้วห้าร้อยล้านบาทนี้ไปอยู่ที่เว็บพนันทุกบาททุกสตางค์เลยฮะ